ข่าวเด็ด เจ็ดแปดเก้า สุดอาลัยยอดมวยตลอดกาลพุฒล้อเหล็ก จัดงานที่สมาคมชาวย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง โดยมีสมชายภูสวัสดิ์ประธานเทคนิคสมาคมมวยสากล และเจ้าของค่ายลูกเจ้าพ่อหลงตม เป็นประธานเมื่อบ่ายวันพฤหัสบดีที่ สี่ มิถุนายน โดยจะสวดพระอภิธรรมถึงวันที่ สิบ และนำไปฝังที่วัดนาตรงชัยราม ตำบลทุ่งกระบือ อำเภอย่านตาขาวในวันที่ สิบเอ็ด ทีมงานมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งครับ วันฉลองป้องแชมป์ซื่อสัตย์โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรยืนยันวันฉลองพีเคแสนชัย ป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ช่องเจ็ดสี กับทางซื่อสัตย์แป๊ะมินบุรี นัดแรกของการ comeback วิกหมอชิดชัวร์ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ เตรียมรอเฮได้เลยแฟนมวย ผู้กองหลั่นหมาน้อยจัดมวยเยียวยา เมื่อใดที่รัฐบาลไฟเขียว แฟนมวยอีสานจะได้ชมศึกเยียวยาคนมวยอีสาน มวยในรายการจะมี สามสิบถึงสี่สิบ คู่ ใช้กรรมการ สามถึงสี่ ชุด ค่าดูจะเก็บถูกมากๆ ซึ่งเป็นความคิดของร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพล ประธานชมรมมวยสยามภาคอีสาน ท่านอยากให้คนมวยภาคอีสานมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน และเป็นการเยียวยาจิตใจคนมวยให้มีความสุขอีกครั้ง เตรียมมันกันได้เลย ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดัง และข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตาม ตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน